วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาส่อง Incentive นะครับของทาง Robinhood กันนะครับ ก่อนที่หนึ่งจะออกไปขับรถตอนกลางคืนนั่นเองนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ก็นะครับในวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยหนึ่งคิดว่าทาง Robinhood เป็น A แล้วนะเขาเรียก April Fool Day นะครับในวันโกหกนะครับ เพราะว่าตอนเช้าเขาจะมีแบบเอ่ออะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็นแบบส่งด้วยเฮลิคอปเตอร์บ้าง ส่งด้วยอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เลยมาส่อง Incentive ของเขานะครับ แบบโบนัสของเขานะครับ เฉพาะออเดอร์ food นั่นเองนะครับผมก็ออเดอร์ food นะครับสำหรับพี่ๆไรเดอร์นะครับที่รับส่งออเดอร์ food สำเร็จสะสมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทุกพื้นที่บริการ รับไปเลยนะครับโบนัสนะครับจำนวน สองร้อยยี่สิบ ออเดอร์ขึ้นไปเนี่ยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยสิบเก้า ออเดอร์ขึ้นไปนะครับที่ แปดสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ ออเดอร์ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ออเดอร์ขึ้นไปนะครับบวก สี่สิบ บาท ตอนแรกนะครับหนึ่งคิดว่า April Fool Day ไง เพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่า Incentive เนี่ย สองร้อยยี่สิบ ออเดอร์เนี่ย อืม มันเฉลี่ยเท่าไหร่อ่ะ สองร้อยยี่สิบ ออเดอร์ หาร สองร้อยยี่สิบ ออเดอร์ หาร เท่าไหร่นะ หาร ยี่สิบสี่ ป่ะ วันหนึ่ง ไม่ใช่สิ มันต้องหารอะไร สองร้อยยี่สิบ ออเดอร์ หาร หาร เจ็ด เพราะว่ามันมี เจ็ด วัน ได้ สามสิบเอ็ด ตัวต่อ หนึ่ง วัน นั่นเองนะครับ เอาเอาง่ายๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆวิ่งงานได้ สามสิบเอ็ด งาน สามสิบสอง งานเนี่ย ต่อ หนึ่ง วันเนี่ย เพื่อนๆจะได้ Incentive เนี่ย เอ่อสองร้อยยี่สิบ ออเดอร์ขึ้นไปเนี่ย จะได้โบนัสบวกเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เยอะไหมครับ <laughs> ลองคิดเอาเองแล้วกัน และ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย ก็เลยลองมาหารกันนะครับ ลองมาหารกับ เอ่อ สองร้อยยี่สิบ ออเดอร์ขึ้นไปนะครับ โบนัสที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ นั่นคือ สองร้อยยี่สิบ หาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ออเดอร์ เท่ากับบาทนิดๆนั่นเองนะครับผม เป็นโบนัสนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งอาจจะหารผิดไปนิดนึงนะครับ ความจริงเนี่ยมันต้องเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หารรอ สองร้อยยี่สิบ งานนะครับ ก็จะได้ประมาณ ห้าสิบ สตางค์ต่อหนึ่งงานเท่านั้นเองนะครับ จำนวน สองร้อยยี่สิบ ออเดอร์ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ไปส่องคอมเมนต์มานะครับ ในกลุ่มเนี่ยก็เยอะเลยนะครับ วันละ ยี่สิบสอง ออเดอร์ยังยากเลยครับ แบบบางคนก็แบบโอ้ยตั้งโหดเกิน สายดำหวานเจี๊ยบ อะไรอย่างเงี้ย หมดคำจะพูด โบนัสอย่างเยอะ ซึ่งอย่างที่บอกอันนี้จัดโปรเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ แล้วก็หนึ่งว่าโบนัสอาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะครับ สองร้อยยี่สิบ ออเดอร์เนี่ย แต่ว่าใครทำได้เนี่ย คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับ อยากเห็นนะครับ ซึ่งใครทำได้เนี่ย ขอขอเป็นสายขาวด้วยนะครับ ที่เป็นกดมือนะครับ ส่วนโปรแกรมเนี่ย เอ่อ ก็อันนั้นก็จะเป็นส่วนของโปรแกรมคนที่ใช้โปรแกรมโกงไป ถ้าเกิดบริษัทจะแบนก็เรื่องของเขาไปนะครับ เราไม่ไปวุ่นวายกับเขานะครับ ก็ ใครทำใครได้ยังไงก็ ก็ปล่อยเขาไปนะครับ เราก็ยัง ถ้าเกิดคนยังใช้สายขาวก็ยังเป็นสายขาวก็โอเค อะไรแบบนี้นะครับ ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของบริษัทไปนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าไอ้สายดงสายดำสายอะไรต่างๆเนี่ยคือ มันอาจจะแข่งเขาเรียกว่ามันอาจจะไม่ได้ผิดกับบริษัทไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไปส่งออเดอร์ให้กับลูกค้าอยู่ดีนะครับมันก็อาจจะไล่แบนยากนะครับสำหรับพวกคนใช้โปรแกรมโกงนะครับก็ปราบยากอยู่เหมือนกันนะครับก็อ่ะอันนี้เป็น incentive ตัวแรกนะครับของทาง Robinhood นั่นเองนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายนนะครับ เจ็ด วันนะครับ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถัดมานะครับก็จะเป็นโบนัสพื้นที่พิเศษนะครับสำหรับงาน Express เนี่ยอ่างาน Express นะครับก็จะเบิกเบอร์บวกเพิ่มสูงสุดเนี่ยยี่สิบห้า บาทนะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เมษายนนะครับผมก็เขาก็มีพื้นที่โบนัสพิเศษมาให้นะครับสำหรับงาน Express นั่นเองนะครับก็จะมีโบนัสบวก ยี่สิบห้า บาท ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้าเนี่ยก็ชั่วโมงนึงเนี่ยบวก ยี่สิบห้า บาทนะครับในพื้นที่ห้วยขวางปทุมวันบางรักพระนครแล้วก็บวก ยี่สิบ บาทในช่วง ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มประมาณนี้นะครับก็พื้นที่เดิมนะครับแล้วก็บวก แปด บาทนะครับเวลา แปดโมงถึง สิบเอ็ดโมงโดยประมาณนั่นเองนะครับผมก็ นั่นแหละ ก็เป็นโบนัสของงาน Express นั่นเองนะครับผมแล้วก็พื้นที่อื่นๆนะครับก็มีบวกเพิ่มนะครับเดี๋ยวหนึ่งขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกันนะครับมันจะเยอะมากเลยนะครับสำหรับคนที่แบบบางคนเนี่ยไม่ได้เข้าไปในกลุ่มหรือไม่ได้อยู่ในกลุ่มหรือว่าบางคนก็ ไปเข้าไปในกลุ่มไรเดอร์ก็แบบไม่รู้จะดูอะไรนะครับบางคนก็ไม่ได้ติดตามข่าวนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็เป็นโบนัสพิเศษนะครับงาน food ร้านดังนะครับเพียงรับส่งออเดอร์นะครับ งาน food ร้านดังสุดปังนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดเมษายนโอ้อันนี้แบบดีเลยนะครับแบบสิบเจ็ดเมษายนเนี่ยก็มาดูร้านนะครับที่เขาจะบวกเพิ่มให้นะครับก็เป็นโบนัสเพียงรับส่งออเดอร์ food ร้านดังสุดปังตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดองสิบเจ็ดเมษายนทุกช่วงเวลารับโบนัสเพิ่มไปเลย นะครับอ่ะบวกยี่สิบบาทนะครับก็หอมหมี่เกี๊ยวนะครับก็จะมีเขตบอกนะครับป้อมปราบศัตรูพ่ายร้านโนสทีนะครับปทุมวันสาขาสยามเซ็นเตอร์โบเค้กนะครับสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ปทุมวันแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรือง นะครับแล้วก็เจียเย็นตาโฟนะครับบางรักนะครับซึ่งก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรืองเนี่ยเป็นเป็นสุขุมวิทยี่สิบหกเจ้าเก่าห้องมุมจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยหนึ่งว่าห้องมุมอ่ะทำเร็วที่สุดแล้วนะครับไม่ได้รอนานเหมือนห้องกลางนั่นเองนะครับก็บวกยี่สิบบาทไปนะครับใครกดได้นะครับก็ลองไปกดกันนะครับได้สี่สิบบาททุกร้านค่าเรายี่สิบใครไหวรับก่อนเลยก็ลองดูแล้วกันนะครับก็คืออ่ามันก็จะมีคอมเมนต์นะครับแล้วก็ร้านดังในโรบินมีแค่ร้านเองเหรอครับ <laughs> ไม่อ่ะอันนี้คือร้านร้านน่าจะเป็นร้านที่รอนานนะครับเขาก็เลยบวกโบนัสมาให้นะครับก็หนึ่งถึงสิบเจ็ดเมษายนนะครับแต่จะช่วงสิบสามถึงสิบห้าเนี่ยเขาจะหยุดหรือเปล่าแต่หนึ่งว่าไม่น่าจะหยุดนะครับช่วงนั้นเนี่ยน่าจะวิ่งงานกันสนุกเลยนะครับช่วงสงกรานต์นะครับบวกยี่สิบบาทนะฮะอ่ะแล้วก็จะมีโบนัสเริ่มต้นเดือนเมษายนนะครับกับพื้นที่พิเศษนะครับเฉพาะออเดอร์ food และ mart นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดเมษายนนะครับก็เดี๋ยวหนึ่งขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะครับคร่าวๆนะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับโบนัสเริ่มต้นเดือนเมษายนเฉพาะออเดอร์ food นะครับพื้นที่ปทุมวันบางรักลาดพร้าวคลองเตยพระนครวัฒนาพญาไทบางพลีโอ้โหเยอะแยะแบบวันจันทร์บวกสิบบาทบวกแปดบาทบวกสี่บาทบวกหกบาทบวกแปดบาทบวกสี่บาทอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนึ่งขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็หยุดหยุดวิดีโอแล้วก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับแต่ว่า ถ้าวิ่งเนี่ยแต่ก็มันจะโชว์มาเองนะครับว่า ว่าคุณจะบวก ค่ารอบเท่าไหร่อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ แบบอาจจะไม่ต้องมาตามดูในนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ โบนัสเริ่มต้นเดือนเมษากับพื้นที่พิเศษเฉพาะออเดอร์มาร์ทนะครับ ก็บวก ยี่สิบห้า บาทต่อออเดอร์ในเขตพื้นที่ทวีวัฒนา แล้วก็บวก ยี่สิบ บาทต่อออเดอร์เฮ้ยหนองจอก เฉพาะ เดี๋ยวจะเพิ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด เมษาทุกช่วงเวลาเฉพาะวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ คือยังไงอะแป๊บนึงนะ คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด เมษาทุกช่วงเวลา เฉพาะวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ทำไมเขาไม่ทำว่าเป็นลง detail ไปเลยนะครับ ว่าวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์เนี่ยวันที่เท่าไหร่หนึ่งก็เลยงงว่าเฉพาะวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์มาสองวันใช่ไหมวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์เขาเขียนค่อนข้างที่จะกำกวงนะครับ ข้อข้อนี้หนึ่งแบบ เฉพาะวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์เดี๋ยวขอดู ก่อนนะครับ ปฏิทินวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์หนึ่งถึงสิบเอ็ดเมษาใช่ไหมถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็จะได้แค่ก็จะได้ เอ่อได้แค่วันที่เจ็ดกับวันที่แปดเท่านั้นนะครับ เหมือนเขาใช้เหมือนเขาใช้ pattern เดิมอ่ะแล้วก็ แล้วก็แล้วก็เขียนเหรออ๋ออันนั้นไม่ไม่ pattern เดิมคืออาทิตย์ถึงวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นบวกยี่สิบห้าบาทบวกยี่สิบบาทหนองจอกพระนครโอ้ยนี้หนองจอกนี่บวกสิบ น่าน่าไปวิ่งนะครับกลับบ้านไปวิ่งแล้วก็บวกสิบห้าบาทต่อออเดอร์นะครับเพื่อนๆลอง cap ไปดูนะครับแล้วก็อันนี้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด เอ่อหนึ่งถึงสิบเอ็ดเมษายนนะครับทุกช่วงเวลาเฉพาะวันอังคารถึงวันเสาร์ อังคารถึงเสาร์ อังคารถึงเสาร์ก็บวกสิบห้าบาทแต่ละพื้นที่ไปนะครับบวกสิบบาทบวกห้าบาทนั่นเองนะครับผมก็อ่ะลองหยุดแล้วก็ลองดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมก็บวกค่อนข้างเยอะแบบต้นเดือนมาเนี่ยเขาออก incentive ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับ Robinhood Rider นะก็นั่นแหละครับก็มี ข่าวไม่สั้นแล้วนะครับคลิปนี้น่าจะยาวเลยนะครับของทาง Robinhood Rider เนี่ยมาอัปเดตนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับโบนัสสองร้อยยี่สิบออเดอร์ได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ย เห็นแล้ว เหนื่อยแทนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้อาจขนาดเป็นระบบที่แย่งงานไอ้ไม่ใช่แย่งงานยิงงานอ่ะหนึ่งไปวิ่ง LINE MAN นะครับช่วงนี้แบบอยู่กับ LINE MAN เป็นหลักนะเคยวิ่งได้สูงสุดสามสิบตัวนะครับแต่ว่ามันจ่ายงานมาตลอดตลอดตลอดแต่ Robinhood เนี่ย ต้องทำไงก่อน อาจจะรับงานใกล้ๆอาจจะได้นะครับแบบแบบกดต้องกดได้ตัวละสามสิบบาทไปส่งกิโลนึงกิโลนึงอย่างเงี้ยได้นะครับซึ่งเราก็น่าจะรู้นะครับว่าการกดแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้กดง่ายๆนะครับแล้วก็งาน Robinhood เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เยอะเหมือนค่ายอื่นๆนะครับที่จะมาต่อเนื่องบ่อยๆแบบนี้นะครับถ้าพูดกันตามตรงนั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละวันนี้หนึ่งมีข่าวสั้นๆของทาง Robinhood มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Incentive ในวันนี้นะครับก็ลองดูกันแล้วกันนะครับใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้หนึ่ง ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ